ตัวนี้นะครับ ท้องกับ KF68 ที่เขา4 เดือนแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆตัวนี้ นะครับพ่อทรเปิดราคาเลยพอ
เปิด66,000ครับ
66,000เด้อพี่น้อง
ท้อง8 เดือนกว่าเลยเด้อครับ
8 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ
ครับ
ทาแตะมือคลอดอย่างเดียวแล้วบัดนี้
ครับ
นะครับพ่อทรเปิดราคาเลยพอ
เป็นสมตูเปิดไป45,000ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ บรรยากาศเที่ยงๆครับพี่น้องนะครับเที่ยงนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวประกันทองครับมาอยู่กับพ่อทรครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศเที่ยงๆเลยพี่น้องนะครับแดดฮ้อนแห้งนะพอเนาะ
ครับผมแดดนอนมัน
แดดฮ้อนแห้งพี่น้องนะครับพ่อทรนะครับมีงัวทองมาฝากพี่น้องนะครับ2โตครับพี่น้องพูนตัวแห้งทองบางไงนึงกินน้ำสิเบิดโอ่งนะครับพิกัดนะครับอยู่บ้าน
<laughs>
ทวีผลนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พ่อทอดนะครับมีงวดทองมาฝากพี่น้อง2โตครับพี่น้องมือนี้นะครับ ทองสีเขา4 เดือนตัวนี้กับทองตัวจักเดือนละพอตัวนี้
ต้นนั้น8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง กินน้ำสิเบิดโอ่งแล้วเพิ่น ทองใหญ่แห้งนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละโตน้ำกันครับพี่น้องนะครับ เอางัวตัวแรกก่อนพี่น้องบรรยากาศแดดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ทองกับ KF68 ที่เขา4 เดือนแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆตัวนี้ นะครับพ่อทรเปิดราคาเลยพอ
เปิด66,000ครับ
66,000เด้อพี่น้องงอตัวแรกนะครับท้ายสูงเลยพอ
154บวกลบเหรอครับ
154บวกลบนะครับ เป็นงัวสาวเนาะพอเนาะ
งวดสาวเลยครับ
สาวทองแรกเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นโชว์เขาซื้องัวใหญ่สิพี่น้องงัวใหญ่นะครับงัวสาวทองแรกครับทองกับ
งวดทองแรก
KF68 ครับพี่น้องนะครับ ทองกับ KF68 นะครับได้ ที่เขา4 เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
วันที่ผสมนะครับวันที่19พฤษภาคม65นะครับ กำหนดคลอดนะครับ26กุมภานะครับ66ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับมีใบมีหลอดด้วยพี่น้อง นะครับพอตรวจท้องเรียบร้อยนะพอเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับ
พี่น้องนะครับท้องกับ KF68 นะครับที่เขา4 เดือน นะครับ66,000นะครับต่อรองได้ นะครับเพิ่นห่อนพี่น้อง <laughs> ใช่สูง154บวกลบครับพี่น้องเครื่องดำนะครับเพศดำพ่วงหางดำ นะครับ นี่ครับ นม สีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับนมก็เริ่มลงเต่าแล้วพี่น้องงัวสาวนะครับสีเต่าครับพี่น้อง พ่วงหางดำเอาสนใจกระโทรมาหาพ่อทอนครับพี่น้องได้ไงได้สดนะครับ เป็นบามันลูกผสมนะพี่น้องตัวนี้นะครับ ใช่สูง154บวกลบนะครับประกันทองประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันท้องครับเป็นประกันท้อง
พอเพิ่นประกันทองให้แล้วนะครับมีเก็บตรวจทองเนาะพอเนาะ
ครับ
กีบเล็บพี่น้องนี่ไซดีนะครับตัวนี้
หูครับหู
มีหูฟังขวานะพอ
ทางขวาครับ
เป็น
ที่มันฉีก
สีกหน่อยหนึ่ง ตรงปลายพี่น้อง
ขาดออกคือบ่ได้รุดหนีบ่ได้รุดหาย
อ๋อเป็นสีกันจมูกสีดำสีโกแบงครับพี่น้องนี่ไซดี งัวตัวแรก ใหญ่พี่น้องสีงามพร้อมได้สดพร้อม พอเพิ่นประกันทองให้แล้วครับพอเพิ่นทองแล้ว
ครับ ที่ว่าตอนนี้ก็นี่นะติ้งน้อยๆนะพี่จ้าเนี่ยอยู่ทางในน้อยนี่
นี่บ่พ่อ อ๋อมีตีนหน่อยหนึ่ง
ครับนี่
อ๋อเนาะนี่คือหูแต่ละพ่อ
ว่าเนาะหูแห้งตัวนี้บ่เป็นหยัง
<laughs>
ไม้ใช้ก็ได้
ว่าสาวพี่น้องนี่ครับอ่ะเบิ่งใกล้
ไม้ได้เบิดคู่หมองงอตัวนี้
กีบเล็บคอเท่า
ไม้นุ่มก็บ่ จริง
เอาพี่น้องเอ้ยนะครับมีหูฟังนี่ล่ะ นี่น้อยหนึ่งนะพี่น้องนี่ฟัง นี่จุดนี้เห็นบ่
ไม้ได้เบิดคู่หมอง
66,000เนาะพอ
66,000ต่อรองได้เลยครับ
ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ โทรมาต่อเอาพ่อทอนนะครับ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่เรื่องว่าพี่น้อง ที่สำคัญเพิ่นทองที่เขา 4 เดือน
กันม่านประกันม่าน
ประกันม่านเดียวพี่น้อง นะครับประกันทองแล้วพ่อทอนพ่อตรวจทองให้เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
เรียบร้อย ตรวจเรียบร้อยครับอัลตราซาวด์เบิ่งแล้ว
อัลตราซาวด์แล้วว่าทองแล้วพี่น้อง จมูกเพิ่นกะเสือกฟังนี่เขาหน่อยนึงเอาตัวแรก
ครับฟังซ้ายเขาหน่อยหนึ่ง
นะครับ นิดเดียวไม่ได้ถ่วมเชือก66,000ครับพี่น้อง ประกันทองประกันตำหนินะครับค่าโทค่าถอนจากมือครับพ่อประกันค่าโทค่าถอน
ประกัน15 มื้อครับ
15 วันนะพี่น้อง15 วัน
สาว
ตัวแรกเด้อพี่น้อง66,000นะครับต่อไปก็พอ งัวตัวที่สองพอไปเอามาเลยเดี๋ยวผมเบิ่งตัวนี้ค่ะ พอมันก็ย่าง
โอ้ทวนหลังเพิ่นเลยตัวนี้
<laughs> กินเก่งแห้งบ่พอ
กินเก่งไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พูดไรกิน
อ้วนมันหมู
ไป
ให้พี่น้องอาจุงให้พี่น้องเบิ่งไข่ ไปลูกออกไป ว่ามันเขียดพี่น้องตอนนี้
<laughs>
เบิ่งไข่พี่น้องเอาเบิ่งไข่ อ่ะจุงมาเลยพอเบิ่งไข่ พี่ออกลูกล่ะ
แล้ว8 เดือน
<laughs> ว่าไม่เขียดท้องมึงเนี่ยพุ่น
กว่าแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่จ้าเห็นป้าดกิน เบิ่งส่วนไข่ก่อนพี่น้องนี่ว่ามันเขียด มันลูกแฝดป่ะพ่อนี่
<laughs> ท้องใหญ่แห้ง
<laughs> โอ้ยเอาตัวนี้ท้องยังเดือนพอ
ท้อง8 เดือนกว่าเลยเด้ครับ
8 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ
ครับ
ทาแตะมือคลอดอย่างเดียวแล้วบัดนี้
ครับ
นะครับพอท่อนเปิดราคาเท่าไหร่พอ
เป็นสมตูเปิดไป45,000ครับ
45,000ครับพี่น้องตัวนี้เอาท้อง8 เดือนกว่า สมโตมาแล้วพอเนาะ
สมตูครับ
ท้ายสูงได้พอตัวนี้
ถ้าสูง135บวกลบครับ
135บวกลบครับเป็นงัวไทยกลางพี่น้องงัวเขาบีบีเขาจาก อ่างดีแห้งพี่น้อง นะครับกินได้กินเก่งเนาะโอ้ท้องไหม
เก่งครับกินนี่คักหลายบ่ได้เศร้า
นี่ครับเขาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับจมูกเพิ่นเอา
เป็นงัวลูกสามในท้องเลยครับ
ลูกสี่ตัวหนึ่ง ลูกที่สามในท้อง หูคือกัน
โอ้แห้งหัว
มันลูกแปดพอคือท้องใหญ่นะ <laughs> ประกันทองเนาะพอเนาะ
จังหวะผิดปกติมันไง ประกันท้องครับตรวจเรียบร้อย
45,000นะครับลูกที่สามในท้องสมโตมาครับตัวนี้พี่น้อง เพศดำแดงนะครับเพศแดง เอาเบิ่งตามภาพ พี่น้องเบิ่งท้องเอา ลูกแปดคักๆ <laughs> บ่มันโอ่งมังกร
อาบน้ำให้เจ้าเฉย
อาบน้ำให้พ่อมีอีก
อาบน้ำให้ผม
โอ้เอาอ่ะนมเพิ่นสีเต่าแล้วพี่น้อง นะครับนมสีเต่า
มันห่อนหัวท้องมันห่อนไว้
เพศ สีไอเพศสีเพศอมนะครับพ่วงหางดำ สนใจกระโทรมาหาพ่อทอนพี่น้องนี้ไซดีหัวตัวนี้ ห้องใหญ่แล้ว45ครับราคาห้องพี่น้อง นะครับเอาไปรุ่นลูกนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง 45,000นะครับประกันท้องกินเก่งมาพอตัวนี้
กินเก่งแห้งหลาย
โอ้ยท้อง
ท้องอยู่ท้องเย่
ผู้ท้องมันคือใหญ่เดี๋ยวพอ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องมึงท้อง ออกมา2ตัวเลยแม่ <laughs> นะครับเอา 45,000นะครับพอทอนทองไว้ต่อรองได้ครับเป็นงวดไทยกลางพี่น้องทอง8 เดือนกว่าๆสมโตมานะครับส่งฟรี100 โลเนาะพอเนาะได้ปะ
ครับผมส่งฟรี100 โลครับ
100 โลคือเก่าพี่น้องนะครับ สนใจกระโทรมาหาพอทอนครับมีฝากพี่น้อง2โตพี่น้องนะครับ
โตครับ
งวดทองก็หายากหลายซุมื้อนี้ ครับเอา ไม่รุดแล้วตัวที่2นะครับ 45,000ต่อรองเลยอ่ะปล่อยไปเลยพอ นะครับสนใจกระโทรมาหาพ่อทอนครับพิกัดก็อยู่บ้าน พี่จาเน็บไม่กัน พิกัดก็อยู่บ้าน ทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตัวแรกกับ66,000ครับตัวใหญ่นะพี่น้องตัวนี้ นะครับใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ทองครับพ่อพันธุ์ดีนะครับ K68 พอเพิ่นตรวจทองให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ งัวประกันทองคือตรวจทองให้เรียบร้อยประกันทองนะครับ ที่เขา4 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่เป็นบรามันลูกผสมนะครับ มีมาฝากพี่น้องทั้งหมด2ตัวแล้วพอเนาะปล่อยพอต้นแล้วละ
ครับ
นะครับสนใจก็โทรมาหาพ่อทอนครับพี่น้องนะครับ มืดแล้ว นะครับ สำหรับครับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพ่อทอนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ